สนับสนุนโดย เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ
สวัสดีเช้าวันเสาร์แบบนี้ครับกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดและผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณครับและวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับร้านอาหารเฮือนลำพูนครับมาดูกันครับว่าร้านนี้จะมีเมนูอะไรที่เป็นเมนูจานเด็ดและจะอร่อยขนาดไหนครับ
ช่วงเมนูจานเด็ด
และตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่จันหอมศรีตะเขตนะครับเจ้าของร้านเฮือนลำพูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มาดูการตกแต่งก่อนดีกว่าตกแต่งในสไตล์ไหนครับ
อย่างที่นี่นะคะเราตกแต่งในสไตล์ล้านนาเลยนะคะ จะมีความรู้สึกว่าอยู่ทางเชียงใหม่อะไรเงี้ยอยู่แบบที่เหนือเลยนะคะค่ะ
อืม ครับผมมาดูกันดีกว่าครับว่าเมนูจานเด็ดในวันนี้คือเมนูอะไรครับ
วันนี้นะคะเมนูที่จะแนะนำก็คือแกงคั่วเห็ดเผาะค่ะ เป็นเมนูที่คิดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือโดยเอาวัตถุดิบจากทางเหนือก็คือเห็ดเผาะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาประยุกต์กับอาหารภาคกลางนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นแกงคั่ว
ครับ
ก็เลยเป็นแกงคั่วเห็ดเผาะค่ะ
เปิดมานานขนาดนี้เมนูจานเด็ดไม่ใช่มีเมนูนี้เมนูเดียวแน่นอนครับไปดูเมนูอื่นๆกันดีกว่า ตอนนี้เมนูจานเด็ดเต็มโต๊ะแล้วนะครับต้องถามราคาครับแต่ละเมนูราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่แพงเลยค่ะ อย่างลาบคั่วหมูอันนี้คือ เก้าสิบ บาท
อ๋อถูกมาก
ถูกมากค่ะ ไส้อั่วก็คือ เจ็ดสิบ บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีข้าวซอยเนี่ยหกสิบ บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็แหนมย่างก็คือ เจ็ดสิบ บาท
แล้วจานเด็ดอันนี้แหละครับ
จานเด็ด หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ
อืมเรียกว่าราคาไม่แพงเลยอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนต้องขออนุญาตชิมแล้วล่ะครับ
เชิญเลยค่ะ
ได้ชิมทุกจานแล้วต้องบอกว่าอร่อยจริงๆครับถ้าคนสนใจอยากจะมาลิ้มรสแบบผมเนี่ยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยนะคะถึงสามทุ่มค่ะ
เบอร์โทรศัพท์มีไหมฮะ
เออเบอร์โทรศัพท์ที่นี่นะคะศูนย์สองนะคะสี่สี่แปดสี่แปดสี่เจ็ดนะคะพิเศษสำหรับแฟนรายการนะคะก็คือตลอดเดือนธันวาคมนี้นะคะถ้าบอกว่ามาจากรายการ Food Morning นะคะเราลดอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะทานอาหารเหนือรสจัดจ้านนะครับแล้วก็อร่อยประหยัดแบบนี้แล้วก็มาได้เลยครับเฮือนลำพูนครับสำหรับอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับทางรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดของเราก็ขอมอบผลิตภัณฑ์จากเอโร่เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะให้กับร้านอาหารเฮือนลำพูนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พบกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดและผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าครับและสำหรับในวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ
ผลิตภัณฑ์ที่ร้านอาหารไว้วางใจ เพราะร้านไหนๆก็ใช้เอโร่
ร้านเราก็ใช้เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ